เออ อันนี้มันแก้อะไรได้
ป้องกันโรคเสื่อมเลยอ๋อคือไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไรเนาะ
ไอ้ มันมีแต่ว่าก็
ข้อเท้าข้อ
เป็นไรบ้าง ที่มีปัญหาตอนนี้
มีปัญหาบอกจะได้จับให้จะได้หาย
มีคือขาเรื่องเวลาเนี่ยมันแรงหนักตัวมันหนักอะไรเงี้ยตัวมันหนัก
ปวดเข่า
ไม่ปวดนะขาแต่ว่า
หัวเข่า
มันล้า
เมื่อยขาล้าขา
มันล้ามันล้าไปหมดนะเวลามาเดินทำงานเนี่ยมันเดินไม่ค่อยจะไหวเงี้ยเนาะบางทีอ่ะมันเป็นเงี้ยแต่ว่าเนี่ยตอนนั้นไปเปิดประตูลมแล้วมันได้เดินได้ค่อยมันชั่วได้
ล้าขา อ๋อ อ๋ออายุเท่าไหร่ละป้าอายุเท่าไหร่ละ
จะบอก59ก็ไม่บอกนะ60แล้ว
60แล้วเนาะ
60
โอเคอันนี้ก่อนกินผลิตภัณฑ์นะครับวันนี้ก็คือคุณป้า
60 แต่ จะ
อะไรนะ ป้าออสเนาะ
อืม
<laughs> ว่าวันนี้ก็คือเรามาสัมภาษณ์ก่อนกินตอนผลิตภัณฑ์ น้ำว่านหางจระเข้ของคุณหมอสิทธวีนะครับเดี๋ยวหลังกินเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งเนาะว่าหลังกินแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ